สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางเพจ Facebook Tip Confident ค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ ทิปก็มีหัวข้อที่น่าสนใจมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ พบกันวันนี้ในหัวข้อเรื่อง ทำไมผู้หญิงหรือผู้ชายบางคน มีความหึงหวงมากเกินไป สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มีแฟน แล้วรู้สึก ว่าทำไมแฟนถึงแบบ คอยหึงหวงเราอยู่ตลอดเลย คอยระแวงไม่ไว้ใจเราเลยนะคะ แล้วก็ต้องมาคอยทะเลาะกันกับเรื่องของ ความหึงหวงอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้ทิพย์ก็เลยมี สาเหตุนะคะ ที่ทำให้ คุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายนะคะ เขามีความรู้สึกหึงหวงมากเกินไป เขาเป็นแบบนี้เพราะอะไรนะคะ ซึ่งทิพย์เองเคยได้อ่านพวกงานวิจัยแล้วก็งานเขียนนะคะ แล้วก็รวบรวมจากประสบการณ์ของตัวเอง แล้วก็ของคนรอบข้างนะคะ มาเรียบเรียงนะคะ แล้วก็มาเป็นหัวข้อที่จะมาพูดให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ค่ะ หัวข้อแรกนะคะ ความหึงหวง เกิดจากปมในวัยเด็กค่ะ บางครั้งนะคะในตอนเด็กเขาอาจจะ ขาดความรัก ขาดความอบอุ่น จากพ่อแม่ จากคนในครอบครัว หรือไม่บางครั้งนะคะ เขาอาจจะเห็น ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ บางทีพ่อแม่นอกใจกันแยกทางกันนะคะ ตรงนี้มันก็เลยเป็นปมในใจของเขา ทำให้เขารู้สึกว่าพอมีแฟนแล้วเนี่ย แฟนก็อาจจะเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นแบบความสัมพันธ์ที่เขาเคยพบเจอมาแบบนั้นนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่2ค่ะ เกิดจากความรู้สึกไม่มั่นคงของตัวเขาเองนะคะ รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าในตัวเองต่ำนะคะ จะรู้สึกว่า แฟน จะคอยนอกใจไปมีคนอื่นอยู่ตลอดเวลา เพราะเขาคิดว่าตัวเองไม่มีคุณค่า ไม่สามารถที่จะ เหนี่ยวรั้งให้แฟนอยู่กับเราได้ ทั้งที่ความเป็นจริงนะคะ แฟนเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรหรือไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยนะคะ อาจจะไม่ได้คิดที่จะนอกใจหรืออะไรเลย แต่ว่า ตัวเองอ่ะจะรู้สึกไปเอง เพราะรู้สึกไม่มั่นคงเอง รู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกว่าเราไม่มีค่าประมาณนี้นะคะ ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกหวาดระแวงขึ้นนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่3ค่ะ พึ่งพาความสุขจากคนอื่นมากเกินไป ไม่ได้สร้างความสุขด้วยตัวเองนะคะ คิดว่า แฟนหรือคนรักอยู่กับเรา รักเราเราถึงจะมีความสุข ก็เลยพลอยทำให้รู้สึกว่าถ้าเขา ไม่รักเราแล้ว เรา จะไม่มีความสุขเราจะสูญเสีย ความ รักสูญเสียแฟนไป มันก็เกิดความระแวงหวาดระแวงอยู่ตลอดเวลานะคะทั้งที่บางครั้งเนี่ยแฟนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรไม่ได้คิดที่จะนอกใจหรือไปมีคนอื่นแต่ตัวเราเองนะทำให้ ตัวเองคิดไปเองนะคะหัวข้อต่อไปหัวข้อที่4ค่ะ อาจจะเคย มีประวัติการถูกนอกใจนะคะ มีแฟนกี่ครั้งมีแฟนกี่คนมาก็ถูกนอกใจมาตลอดนะคะมันมีนะคะบางคนเจอเหตุการณ์นี้มานะคะ พอเขาเจอกับความผิดหวังถูกนอกใจมาบ่อยๆเข้าค่ะมันก็จะเป็นปมในใจทำให้เขารู้สึกกับแฟนคนปัจจุบันว่าเดี๋ยวเขาอาจจะเป็นแบบคนก่อนอีก ก็เลยทำให้เขารู้สึก หวาดระแวงไม่ไว้ใจแฟนในปัจจุบันนะคะ หัวข้อต่อไปหัวข้อที่5ค่ะ อาจจะเกิดจากการที่แฟน เป็นคนที่มีอัธยาศัยดีค่ะเป็นคน friendly ค่ะ ใครอยู่ใกล้ก็จะรู้สึกชอบรู้สึก รักรู้สึกอยากอยู่ด้วยอยากคุยด้วยอยากเข้าใกล้นะคะเป็นความรู้สึกที่ตัวเองก็รับรู้ว่า แฟนเขาเป็นคนแบบนี้อ่ะใครก็อยากอยู่ใกล้ใครก็รักอ่ะก็เลยรู้สึกหึงหวงกลัวว่าเวลาคนอื่นเข้ามาใกล้หรือมีผู้หญิงเข้ามาใกล้แล้วจะมาแย่งแฟนนะคะหรือไม่จะมาทำให้แฟนเปลี่ยนไปจะมาทำให้แฟนนอกใจนะคะก็เลยเกิดความรู้สึกหึงหวงเกิดความหวาดระแวงขึ้นมานะคะ และหัวข้อต่อไปหัวข้อที่6หัวข้อสุดท้ายค่ะ บางครั้ง ตัว ของเขาเองอะค่ะ อาจจะเคย นอกใจแฟนมาก่อนนะคะตัวเองเคยไม่ซื่อสัตย์ ก็เลย ทำให้รู้สึกกลัวว่าพอตัวเองมีแฟนอีกครั้งนี้ จะถูกแฟนนอกใจเหมือนกลัวเป็นเวรกรรมอะกลัวว่าตัวเองจะโดนบ้างเพราะตัวเองเคยทำตัวเองเคยนอกใจตัวเองเคยไม่ซื่อสัตย์นะคะพอมีแฟนก็เลยรู้สึกหวาดระแวงกลัวว่าแฟนจะไม่ซื่อสัตย์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทั้ง6ข้อนี้เป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย มีความรู้สึก หึงหวงมากเกินไปนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ขี้หึงเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะ ความรู้สึกพวกนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่มันแก้ไขไม่ได้บางครั้งมันอยู่มันลึกอะมันอยู่ลึก มันลงไปในจิตใต้สำนึกแล้วนะคะ บางครั้งมันแก้ไขไม่ได้แล้วนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะ มาพูดคุยกัน ระหว่างคู่รักนะคะ คุยกันกับแฟนว่าเนี่ยเราเป็นคนแบบนี้ เธอเป็นคนแบบนี้เธอมีความหึงมีความระแวงบางครั้งเนี่ย เราก็ต้องพยายามคุยกันให้เข้าใจกันว่าก็อย่าไปทำอะไรที่ทำให้เรารู้สึกแบบนั้นนะคะ ต้องพูดคุยกันให้เข้าใจค่ะ เพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันราบรื่นไปตลอดนะคะ ก็หวังว่าหัวข้อในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เข้ามาฟังนะคะ สามารถนำไปปรับใช้ได้ในชีวิตรักชีวิตคู่นะคะ บางครั้งมีปัญหาอะไรบางทีมันต้องคุยกันนะคะ ระหว่างคู่รักของเราคู่ของเรานะคะ เมื่อเราเข้าใจกันแล้วบางทีปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมันก็จะสามารถแก้ไข แล้วก็ผ่านด้วยกันไปได้ ความรักความสัมพันธ์ก็จะราบรื่นและก็ยืนยาวค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพให้ดีนะคะ รักษาตัวให้ปลอดภัยจากเชื้อโควิดค่ะ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่ออกจากบ้านนะคะ ล้างมือบ่อยๆค่ะ พกแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือแล้วก็บริเวณต่างๆที่เราสัมผัส เว้นระยะห่างระหว่างบุคคลอื่น เพื่อความปลอดภัยของตัวเพื่อนๆเองและก็ของคนรอบข้างค่ะ วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย